สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้จะพาทุกท่านมาชมค่ะ อีเหินค่ะ อีเหิน เอิ้นคือกันบ่จ้าอยู่ทางบ้านพี่น้องค่ะ แม่บุญหลายละว่าเอิ้นว่ารถคูบนาแล้ว แต่ว่าเจ้าของรถเพิ่นว่าอีเหิน มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาคูบนาจ้ะ คูบเรียบ คูบเรียบแล้วก็หว่านจ้ะ มื้อนี้ก็หว่านจ้ะ ชมจ้ะ เบิ่งค่ะ เสียงดังสนั่นทุ่งเลยค่ะ อีเหินพะนะเพิ่นเอิ้นจ้ะ สองคัน เพิ่นมาเฮ็ดซอยกันจ้ะ พู้นค่ะ เบิ่งค่ะ ชมค่ะ อีเหินพะนะเพิ่นว่า เสียงนี่เว้ย ดังสนั่นเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวจะให้ฟังค่ะท้ายคลิปว่ามันดังขนาดใดค่ะ เป็นตาม่วนของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นขี่เอา ขับเอาค่ะ